สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาทำความรู้จักกับ Oracle นะครับ Oracle ครับเป็นบริษัทชั้นนำทาง Database นะครับในปี สองพันสิบหก Oracle เป็นผู้นำตลาดในเรื่องผลิตภัณฑ์ของ Database ทั่วโลก ซึ่งมีส่วนแบ่งทางการตลาดถึง สี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ Oracle Corporation มีเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับ Database มีการควบรวมทั้ง Sun Microsystem ในปี สองพันสิบ รวมทั้งเป็นเจ้าของของ MySQL Database ด้วยนะครับที่เป็น Open Source Relational Database ที่ได้รับความนิยม ซึ่งจุดแข็งของตัว Oracle นะครับก็คือความน่าเชื่อถือและการได้รับความไว้วางใจจากทั่วโลก ทั้งบริษัทเอกชนจำนวนมาก และก็ภาครัฐบาล มีความง่ายต่อการ search หาข้อมูลจำนวนผู้ใช้งานมีปริมาณมากนะครับรองรับผู้ใช้งานได้เป็นปริมาณมากนั่นเอง ระบบความปลอดภัยนะครับเป็นจุดเด่นของ Oracle รวมทั้งมีการออก patch เพื่อที่อัปเดตแก้บั๊กตลอดเวลา มีเครื่องมือนะครับที่ช่วยในการปรับแต่งค่า configuration ต่างๆนะครับ มีตัว พี แอล เอส คิว แอล ช่วยลดภาระในการทำงานของแอดมินนะครับสำหรับการ query database รวมทั้งมีความสามารถในระดับ Enterprise Managed Control ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้ง่ายนะครับ มีฟีเจอร์เพื่อที่จะทำ redundant ต่างๆ อาร์ ซี เอ Data Guard Golden Gate เป็นต้น ประเภทของ Oracle ก็จะมี Personal Oracle สำหรับการออกแบบ Personal Computer หรือว่าใช้ Database บนเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล Oracle Server ใช้เพื่องานให้แอปพลิเคชันนั้นติดต่อเข้ามาในลักษณะของ Client Server สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไปแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ